สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินฝนนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถ Suzuki Celerio นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ผ่อนถูกๆ ราคาเบาๆนะคะ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาทค่ะ ตลอดอายุสัญญานะคะ เรามาเริ่มต้นจาก ด้านหน้าของตัวรถกันนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Suzuki เป็นสีโครเมียมนะคะ ส่วนไฟตาคู่หน้านะคะ จะหลอดไฟฮาโลเจนค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ รถคันนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้ก็สามารถสั่ง ทำเพิ่มได้ค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างรถกันเลยนะคะ เริ่มจากล้อนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมๆจาก Suzuki เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ยังไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของที่จับเปิดปิดประตู ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจให้หนึ่งช่องค่ะ อ่ะ แอดมิน แอดมินลืมบอกค่ะ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวตามรถนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถเหมือนกันนะคะ เรามาชมภายในกันเลยนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหน ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำ โทนเดียวกันหมดเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ ส่วนตรงกลางเบาะก็จะแต่งลวดลายเล็กๆแบบนี้ให้มาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่เลย ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างพอสมควรนะคะ สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็สามารถวางของตกแต่งตุ๊กตาพระเครื่องได้เยอะพอสมควรนะคะ มีพื้นที่กว้างมากค่ะ ส่วนคอนโซลตรงกลางก็จะมี ช่องแอร์ให้คู่ซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินมาให้ค่ะ ส่วนเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบธรรมดาค่ะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ กด กดเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วยค่ะ ถัดลงมาก็จะเป็นที่ควบคุมแอร์นะคะ ก็จะมีที่ปรับ ทิศทางของแอร์ ที่ปรับ พัดลม แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นที่ปรับความ เย็นของแอร์นะคะ รถคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีเบรกมือแบบดึงมาให้ค่ะ เบาะคนขับกับ คนเบาะข้างๆนะคะ ก็จะไม่มีที่พักแขนมาให้นะคะ ก็จะเป็นช่อง ที่วางแก้วมาให้แบบนี้ค่ะ หนึ่งช่อง แล้วก็ด้านหน้าอีกสองช่องค่ะ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสีดำนะคะ แบบสามก้านค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Suzuki อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนรถคันนี้นะคะ เข็มไมล์จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ไม่มีกอค่ะ ไมล์เดิมๆจากศูนย์เลย สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามกันมาได้นะคะ ส่วนไฟแจ้งเตือนบนหน้าจอก็ ขึ้นครบทุกอย่างนะคะ ถ้า อะไรมีปัญหาไฟแจ้งก็จะขึ้นค่ะ ประตูด้านข้างคนขับนะคะ ก็จะมีที่พักแขนมาให้นะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกประตูทั้งสี่บานนะคะ แล้วก็ปุ่มล็อกกระจกค่ะ แล้วก็จะปุ่มเพิ่มกระจกลดกระจกทั้งสี่บานนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีช่องใส่ของมาให้เล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บของด้านหลังกันนะคะ ว่าจะบรรจุของได้เยอะไหม นี่เลย ห้องด้านหลังก็สามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ ถ้าลูกค้าอยาก ถ้าวางของไม่พอลูกค้าสาสามารถพับเบาะด้านหลังได้นะคะ แล้วก็จะมีถาดวางของมาให้แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถเดิมๆเลย ยังไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยอะไรมาเลยนะคะ ราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่า ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้นะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถได้นะคะ ที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมา ลูกค้าสามารถบอกเซลล์ได้นะคะ เซลล์สามารถนำรถไปให้ลูกค้าลองถึงหน้าบ้านลูกค้าได้เลยค่ะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาท สำหรับวันนี้นะคะแอดมินฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวแอดมินจะเอารถสวยๆมาฝากทุกคนได้ชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย